สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่อ้อยชนภรณ์เกษตรกรออนไลน์เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะแม่อ้อยก็จะพามาดู ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนในการฟื้นฟูหน้ายางตายนึ่งนะคะ หน้ายางเปลือกแตกเป็นโรคนะคะ โรคโคนเน่า เปลือกแตกหน้าตายน้ำยางหดหายนะคะว่าเราจะมีวิธีการและขั้นตอนยังไงในการบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูนะคะ ให้เขากลับมามีสภาพ ที่ ใช้งานได้นะคะ กรีดได้แล้วก็ให้น้ำยาง ได้ออกมาเป็นปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ตามมาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องถากเปลือกที่แตกนะคะออกนะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะตรงโคนต้นนะคะ นี่เราก็จะมาดู ตรงต้นที่เราได้ถากไว้แล้วนะคะ นี่เลย ลักษณะของการถาก เปลือกออกนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ ถากออกให้หมดนะคะ เพื่อช่วยให้ฮอร์โมนน้ำกิ่งทองของเรานะคะ แทรกซึมเข้าไป ในลำต้นนะคะ แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และอีกที่หนึ่งนะคะที่ไม่ควรมองข้ามเลยเนาะก็จะเป็นตรงง่ามนะคะ ง่ามของกิ่งยางนะคะ ตรงนี้จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็ ใช้เสียมนะคะ เสียมเล็กๆนะคะ หรือเสียมใหญ่ก็ได้เนาะ ต่อเข้ากับไม้ไผ่ที่ ยาวๆสักหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็แซะนะคะตามง่ามยางที่มันอยู่ระดับสูง ตามนี้เลยนะคะนี่ทำให้ได้ทุกต้นเลยยิ่งดีเนาะ ตรงไหนที่เปลือกแตกหรือว่า มีแหล่งสะสมของเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ เราก็พยายามแซะออกให้หมดเลย เพื่อที่เราจะได้ฉีดพ่นฮอร์โมนน้ำกิ่งทองของเรา ขึ้นไปให้ทั่วถึงทั้งลำต้นแล้วก็ตรงง่ามของมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่าตัวช่วยของเรามีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะก็จะเป็นแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะคะ ซึ่งมีแร่ธาตุด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ คือแร่ฟอสเฟต เฟอร์ไรต์ แคลเซียมคาร์บอเนต โดโลไมต์ แล้วก็เกาลีนนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะคะ แล้วก็จะเป็นไทม์สปีดนะคะ ซึ่งจะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแทรกซึมของ กิ่งทองให้มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น มาดูส่วนผสมของเราค่ะต่อน้ำ100 ลิตรนะคะ กิ่งทองนะคะสำหรับกิ่งทองเราก็จะใช้1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ อันนี้น้ำ100 ลิตรของเราก็จะใช้100 ซีซีนะคะ ซึ่งประหยัดมากๆนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราจะมา เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Time Speed นะคะ Time Speed ตัวนี้นะคะเราจะใช้อยู่ที่ปริมาณ5 ซีซีนะคะ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ น้ำของเราตัวนี้นะคะ100 ลิตรเราก็ใช้แค่25 ซีซีเท่านั้นเอง ซึ่งประหยัดมากๆเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ฉีดพ่นของเรานะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็หาซื้อได้ตามเพจ แล้วก็ร้านค้าที่ขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วๆไปเลย ขั้นตอนต่อมาของเราก็คือจะเป็นการหว่านแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะคะ เทเลยจ้า เนื่องจากต้นยางที่ตายนึ่ง เขาก็ต้องการธาตุอาหารมากกว่าปกตินะคะเพื่อที่จะมาใช้บำรุงต้นของเขาแล้วก็ฟื้นฟูต้นของเขาให้สมบูรณ์แข็งแรงให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกเนี่ยให้ได้ปริมาณที่เยอะเยอะกว่าปกตินะคะ ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วก็ ประมาณสัก2 กิโลต่อต้นนะคะ โดยการหว่านรอบต้นแบบนี้เลยนะคะ ให้ทั่ว รอบๆต้นแล้วก็หว่านเข้าไปตรงโคนต้นแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกของเราไม่มีเคมีนะคะ เป็นแร่ธาตุอาหารเสริมล้วนๆนะคะ ที่จะมาบำรุงต้นของเขาเลย มาดูขั้นตอนต่อไปก็คือการฉีดพ่นกิ่งทองนาโนเอนไซม์ของเรานะคะ การฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วลำต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นโคนด้วยนะคะ ฉีดพ่นตรงโคนด้วยเนาะรอบโคนแล้วก็ฉีดขึ้นไปให้ถึงตรงง่ามนะคะ ตรงง่ามกิ่งของเขาเลยนะคะ เอาให้ทั่วรอบต้นนะจ๊ะ ขั้นตอนในการฟื้นฟูต้นยางตายนึ่งของเราก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ที่สำคัญเราจะต้องมาฉีดพ่นกิ่งทองนาโนเอนไซม์ของเรานะคะ ให้ได้ทุกๆ 7-10 วัน จนกว่าต้นยางของเราจะสร้างเปลือกใหม่ จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับสภาพต้นยางว่า เสียหายมากน้อยแค่ไหน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่อ้อยด้วยนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยกก็สามารถโทรติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะคะ ฝากติดตามแม่อ้อยชนภรณ์เกษตรกรออนไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ